สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซียนล้มโต๊ะ ช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อนซีมาช่วยคิดวิเคราะห์บอลรอดชัวร์นะครับ เพราะพวกเรามีเฉลย อิงจากสถิติที่ผ่านมาคุณรู้อยู่แล้ว ว่าบวกทุกวันแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งมีแนวทางแบบ วี ไอ พี แจกให้ฟรีทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผมเอาละครับ มาลุยแนวทางประจำวันอังคารที่ สาม ตุลาคมกัน บอลลีกยุโรปมีเตะกันคึกคัก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันหลายคู่เลยครับ และเหมือนเดิมเลยคู่แรกเป็นทีเด็ด วี ไอ พี ของเซียนล้มโต๊ะในศึก ยู ซี แอล นาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดตอนตีสองแฮนดิแคปแรก เรอัล มาดริดบุกต่อเสมอ สถานการณ์ของกลุ่ม C ตอนนี้ครับ นาโปลีมี สาม คะแนนเท่ากับเรอัล มาดริดนะ แต่ว่าลูกได้เสียดีกว่า เรามาดูที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับนาโปลีชนะ สาม เสมอ สอง ส่วนเรอัล มาดริดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ต่อด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของนาโปลีพวกเขาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของราชันชุดขาว พวกเขาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เหมือนกัน และต่อด้วย Head to Head เจอกัน สอง ครั้งครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเรอัล มาดริดที่ชนะรวดทั้ง สอง นัด เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าบ้านนาโปลีตอนนี้มี สาม คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม C ครับ เพราะว่ายิงประตูได้มากกว่ามาดริดนัดที่แล้วเนี่ยพวกเขาเอาชนะบาก้ามาได้ด้วยการทำเข้าประตูตัวเองของซีคูเนกาเต้ในช่วงท้ายเกม และนัดล่าสุดในลีกครับ พวกเขาโชว์โหดบุกไปขย่ำเลเช่ถึง ศูนย์ต่อสี่ ดูเหมือนว่าข่าวการไม่ลงรอยกันระหว่างโอซิมเฮนกับสโมสรครับ ไม่ได้ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของกองหน้ารายนี้เลย แม้ว่าเขาจะเป็นตัวสำรองครับ แต่ลงมาก็ยิงประตูได้ และนัดนี้ครับ พวกเขาจะขาดตัวหลักทั้งฮวนเคซุสกับอามิลรามานีที่บาดเจ็บทั้งคู่ เกมนี้ดวลกับเรอัล มาดริดครับรูดี้กาเซียกุนซือของนาโปลียังไงก็ต้องใช้โอซิมเฮนออกสตาร์ทตัวจริง ประสานงานกับคาวิชาแน่นอนครับ คงจะฝืน drop ไม่ไหวแน่ๆ ตัดมาที่ทีมเยือนครับ ตอนนี้ก็มี สาม คะแนนเหมือนกัน นัดที่แล้วเนี่ยพวกเขาเอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินมาได้ แบบหืดจับครับ เป็นประตูโทนของจูดในช่วงนาทีบาป และนัดล่าสุดครับ มาดริดก็โชว์โหดบุกไปกดคีโรนาทีมที่ปีนี้ฟอร์มดีมากๆ ไปถึง ศูนย์ต่อสาม นัดนี้พวกเขาจะอดใช้เอแดนมิลิเตาครับกองหลังตัวหลัก และก็ต้องรอเช็คฟิตดาวิดอาลาบ้าแนวรับคนสำคัญอีกรายครับ แต่ข่าวดีก็คือจะได้วินิซิอุสจูเนียร์กลับมาเล่นใน ยู ซี แอล เกมแรกครับ หลังจากที่หายเจ็บ และแน่นอนว่าการได้วินิซิอุสเข้ามาครับ จะมีผลต่อเกมรุกของราชาชุดขาว พวกเขาจะมีมิติในการเล่นมากขึ้นครับ ตัวปั่นป่วนริมเส้นจะแบ่งเบาภาระให้จูดได้เยอะเลย ซึ่งคู่นี้ครับมันคือทีเด็ด วี ไอ พี ของเซียนล้มโต๊ะ เราจะส่งแนวทางทรรศนะคู่นี้ไปให้ใน ไลน์ แอด แอท เอส พี แอล สองสี่ ก่อน สามทุ่ม ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น แล้วเจอกันก่อน สามทุ่ม มาต่อในคู่ที่ สอง ครับ เป็นยูเนี่ยนเบอร์ลินเจอกับบราก้าตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า แฮนดิแคปแรกยูเนี่ยนเบอร์ลินเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สถานการณ์ในกลุ่ม C ตอนนี้ครับยูเนี่ยนเบอร์ลินอยู่อันดับโหล่นะ ในขณะที่บราก้าอยู่อันดับรองโหล่ครับ ไม่มีแต้มเหมือนกัน แต่ว่าบราก้าลูกได้เสียดีกว่า เรามาต่อที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นยูเนี่ยนเบอร์ลินถือว่าเน่ามากเลย พวกเขาแพ้รวดใน ห้า เกมล่าสุด ในขณะที่บราก้าพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง เรามาต่อที่ผลงาน ห้า เกมเหย้าของยูเนี่ยนเบอร์ลิน พวกเขาแพ้ สาม ชนะ สอง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของบราก้าก็ยังดูดี พวกเขาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ที่เจอกันครับ เจอกัน สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างผลัดกันชนะทีมละครั้ง ทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นยูเนี่ยนเบอร์ลินจะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับกองหน้าจะใช้เดวิดโฟฟาน่ายืนคู่กับเควินเบลนซ์ ในขณะที่แดนกลางครับนำทัพโดยโรบินโกเซน เกมรับนัดนี้ครับจะขาดโรบินน็อกเคอร์ที่มีการบาดเจ็บที่ขาครับ แต่ก็ยังได้ สอง ตัวหลักอย่างเดียโก้เลเทกับดานิโลโลกี้ออกสตาร์ตตัวจริงครับ ในขณะที่ทีมเยือนบราก้าไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ พวกเขาส่งชุดใหญ่ใส่เต็มมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง แข้งตัวหลักๆอย่างวิกเตอร์โกเมส ริคาโดฮอตาบรูมากับอาลีเอมุสลาตี จะไม่พลาดในเกมนี้ครับ และด้วยแฮนดิแคปที่ยูเนียนเบอร์ลินเป็นฝ่ายเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ครับ คู่นี้ผมขออยู่รองบาก้า ได้ลุ้นกว่าชัดเจน เรื่องของเรื่องก็คือนัดนี้เนี่ยมันเตะที่สนามกลางครับ ไม่มีฝั่งไหนที่ได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบทั้งนั้น แต่สิ่งที่ผมมองว่ายูเนียนเบอร์ลินเป็นรองก็คือโมเมนตัมของทีมในตอนนี้ครับ ห้า เกมหลังสุด พวกเขาไม่ชนะใครเลยแถมเป็นการแพ้ทั้งหมด ส่วนทางกับฝั่งบาก้าครับที่แม้จะออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ได้ผิดฟอร์มไปหน่อย แต่ในช่วง สองถึงสาม นัดหลังมา พวกเขาเริ่มเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องครับ โมเมนตัมของทีมเริ่มมีความมั่นใจกลับมาแล้ว ขอแค่บาก้าไม่แพ้ในเกมนี้ครับ พวกเราก็ยิ้มชื่นใจกันแล้ว สกอร์ที่คาดยูเนียนเบอร์ลินแพ้บราก้า ศูนย์ต่อหนึ่ง มาต่อกันในคู่ที่ สาม ครับ ตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า เหมือนกัน เป็นเรดบูลซัลซ์บวร์กเจอกับเรอัลโซเซดัดแฮนดิแคปแรกเรอัลโซเซดัดบุกมาต่อเสมอ สถานการณ์ของกลุ่ม D ตอนนี้ครับซัลซ์บวร์กหยุดจ่าฝูงนะครับ หนึ่ง นัดเขาเก็บไป สาม คะแนนในขณะที่ทีมเยือนเรอัลโซเซดัดหนึ่งนัดเก็บได้ หนึ่ง คะแนนครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สาม เรามาต่อที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมต้องบอกว่าดีพอๆกันชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และในส่วนของฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของซัลซ์บวร์กพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของโซเซียดัดพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และ Head to Head ครับเคยเจอกัน สอง ครั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นซัลซ์บวร์กชนะ หนึ่ง ครั้ง และก็เสมอกัน หนึ่ง นัด เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีม เจ้าถิ่นซัลซ์บวร์กครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานกองหน้าตัวเก่งอย่างเฟอร์นันโดที่เจ็บกล้ามเนื้อ และก็มีลูคัสวอลเนอร์เจ็บข้อเท้าไบรอันโอโก้เจ็บต้นขา จัสตินโอโมเรจีที่เจ็บแผ่นหลัง ความหวังในการพังประตูคู่แข่งของทีมครับจะอยู่ที่คาริมโคนาเต้ ในขณะที่ทีมเยือนครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานคีแรนเทนี่แบ็กซ้ายที่เจ็บแฮมสตริง มาตินเมเกลันที่เจ็บเข่า และที่ต้องลุ้นเช็คฟิตก็มีอาเซนซาฮาเรียนที่มีอาการป่วยครับ แต่ที่แน่ๆเลยตัวรุกฟอร์มร้อนแรงอย่างทาเคฟุสะคุโบะจะไม่พลาดลงสนามในเกมนี้ และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาครับเรอัลโซเซดัดเป็นฝ่ายบุกมาต่อด้วยราคาเสมอ ผมมั่นใจเลยว่าอยู่โซเซดัดไม่แพ้แน่นอนซัลซ์บวร์กเปิดหัวรายการนี้ได้สวยก็จริงครับด้วยการบุกไปเชือดเบนฟิก้าคาบ้าน แต่นั่นครับเป็นเพราะเบนฟิก้าโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกม บวกกับฟอร์มของเบนฟิก้าปีนี้ก็ยังไม่ค่อยเข้าที่ ผิดกับโซเซดัดครับที่สามารถยันเสมอกับอินเตอร์มิลานมาได้ และงูใหญ่ปีนี้ฟอร์มแรงมากๆ ตรงนี้นี่แหละที่ผมมองว่าโซเซดัดเหนือกว่า ยิ่งตอนนี้ครับทีมเยือนเองเนี่ยกำลังผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง พวกเขาชนะทั้งเกมในบ้านและนอกบ้านมาสามนัดติดแล้ว และสิ่งที่สำคัญก็คือซัลซ์บวร์กครับขาดกองหน้าอย่างเฟอร์นันโดไป มันมีผลกระทบไม่น้อยแน่ครับ ยิ่งมาเจอเกมรุกอย่างโซเซดัดที่ตอนนี้ปั่นป่วนคู่แข่งได้ดีครับ มีสิทธิ์เลยที่ซัลซ์บวร์กจะแพ้คาบ้านด้วยซ้ำ ดังนั้นอยู่โซเซดัดที่ราคาเสมอคือทางที่สวยใส ทีมเยือนไม่แพ้เกมนี้แน่นอนครับ สกอร์ที่คาดเรดบูลซัลซ์บวร์กแพ้โซเซดัดศูนย์ต่อหนึ่ง มาต่อกันในคู่ที่สี่ครับตอนตีสองเป็น พี เอส วี ไอน์โฮเฟ่น เปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่าแฮนดิแคปแรก พี เอส วี เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สถานการณ์ของกลุ่ม B ตอนนี้ครับ พี เอส วี เจ้าถิ่นอยู่อันดับโหล่ แข่งมาหนึ่งนัดแพ้ไปนะครับ ยังไม่มีสักคะแนน ในขณะที่เซบีย่าครับอยู่อันดับสามแข่งมาหนึ่งนัดเสมอมามีหนึ่งคะแนน เรามาดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีม พี เอส วี ชนะสี่แพ้หนึ่งในขณะที่เซบีย่าชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งและต่อด้วยฟอร์มห้าเกมเหย้าของ พี เอส วี ครับโคตรโหดเลย พวกเขาชนะรวดทั้งห้านัด ในขณะที่ฟอร์มห้าเกมเยือนของเซบีย่าดูไม่ดี แพ้ถึงสามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งและในส่วน Head to Head ครับเจอกันสองครั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ต่างฝ่ายต่างชนะคนละครั้ง และเป็นประเภทบ้านใครบ้านมันซะด้วย เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ เจ้าถิ่น พี เอส วี จะหมดสิทธิ์ใช้งานอาร์มาโด ออบิสโต แนวรับที่เจ็บเข่าเพียงคนเดียว แถมต้องลุ้นเช็คฟิตเมาโรจูเนียร์ด้วยครับ พวกเขาจะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง กองหน้าตัวเก่าอย่างลุคเดยองจะได้ลงเกมนี้ พวกในตัวหลักอย่างโยฮันบากาโยโก โนอาแลงกับโจอี้เฟียมัน ที่พูดมาลงทั้งหมด ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนเซบีย่าครับ พวกเขาจะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง เหมือนกัน จะหมดสิทธิ์ใช้งานสองแข้งหน้าเดิมที่เจ็บอยู่ทั้งมาเกากับนิยองซูตองกี แน่นอนครับกองหน้ายังจะเป็นยูซุฟอันเนซิรีคนเดิมพร้อมกับอีวาลาคิติชครับ อดีตแข้งบาซ่าช่วยคุมเกมแดนกลาง และคู่นี้ครับด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาเจ้าบ้าน พี เอส วี เหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ต้องอยู่ต่อ พี เอส วี เจ้าบ้านเท่านั้นครับ นัดที่แล้วเนี่ย พี เอส วี บุกไปเจอของแข็งอย่างอาร์เซนอล พวกเขาถูกถล่มมาถึง สี่ต่อศูนย์ ก็จริง แต่เกมนี้ครับ พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง ซึ่งฟอร์มเกมเหย้าของ พี เอส วี โคตรโหด ไม่แพ้ใครเลยชนะรวดทั้ง ห้า นัด ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนเซบีย่าครับ ดูเหมือนว่าจะกระเตื้องขึ้นมาหน่อยหลังจากที่ชนะลาสพาลมัสกับอัลเมเรียในเกมลีกมาได้ แต่พวกเขาก็ยังขาดความสม่ำเสมอครับ บวกกับสถิติเกมเยือนที่ดูไม่ดี ไม่น่าไว้วางใจ ผมมองว่าเจ้าบ้าน พี เอส วี จะไม่ยอมเสีย สาม แต้ม ให้กับทีมเยือนแน่ๆครับ และโอกาสที่เซบีย่าจะแบ่งแต้มกลับไปได้ ผมมองว่ามันน้อยนิด little bit ติดชึ่ง ทัศนะคู่นี้ครับ ต้องอยู่ต่อ พี เอส วี ที่ ศูนย์จุด จุดห้า ตามมาเลย รับตังค์ชัวร์ๆสกอร์ที่คาด พี เอส วี เปิดบ้านเฉือนชนะเซบีย่า สองต่อหนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ ห้า ครับ ตอนตีสองเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของกาลาตาซารายแฮนดิแคปแรกแมนยูเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สถานการณ์ของกลุ่ม A ตอนนี้ครับแมนยูอยู่อันดับโหล่นะแพ้มานะครับนัดแรกในขณะที่กาลาตาซารายอยู่อันดับสามนัดแรกไปเสมอกับโคเปนเฮเกนมาเรามาต่อที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูแพ้สามชนะสองในขณะที่กาลาตาซารายชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใคร และในส่วนของฟอร์มห้าเกมเหย้าของแมนยูครับพวกเขาชนะสามแพ้สองในขณะที่ฟอร์มห้าเกมเยือนของกาลาพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเช่นกัน ตัดมาที่ head to head ที่เจอกันสามครั้งหลังเป็นแมนยูชนะสองกาลาชนะหนึ่งเรามาต่อที่ความพร้อมของทั้งสองทีมครับ ทัพปีศาจแดงครับเกมแรกบุกไปแพ้เสือใต้สี่ต่อสามทำให้พวกเขาไม่มีแต้มและอมบ๊วยอยู่ตอนนี้นัดล่าสุดในลีกครับก็แพ้พาเลตคาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งฟอร์มตอนนี้เรียกว่าเน่าสุดๆเลยผู้เล่นบาดเจ็บก็มีเพียบเลยครับโดยเฉพาะกองหลังลิซานโดมาติเนสวานบิซาก้าไทรัลมาลาเซียลุคชอและเซกิโอเลกิลอนที่ยืมตัวมาจากสเปอร์เรียกได้ว่าแผงหลังเนี่ยเจ็บยกแผงเลยพวกเขาต้องเอาโซเฟียนอัมราบัตครับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบบ invert แต่เกมนี้มีข่าวดีครับจะได้แอนโทนีปีกจอมหมุนที่ไปเคลียร์ปัญหาชีวิตมาแล้วกลับมาซ้อมกับทีมเป็นตัวเลือกให้เทนฮากในขณะที่ทีมเยือนกาลาตาซารายครับตอนนี้มีหนึ่งคะแนนจากการที่ไปเสมอกับโคเปนเฮเกนมาแล้วในลีกพวกเขาผลงานดีมากเป็นรองจ่าฝูงนัดล่าสุดก็ชนะอันกาลากูคูสองต่อหนึ่งครับเกมนี้กาลาไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนจัดชุดใหญ่เต็มสูบนำทัพโดยเมาโรอิคาดี้กองหน้าตัวเก่งฮาคิมซีเยกปีกตัวจี๊ดบวกกับวิลฟรีดซาฮาคอยปั่นป่วนที่ริมเส้น ทรรศนะคู่นี้ครับให้อยู่รองกาลาที่ หนึ่งจุดสองห้า ช่วงนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนปีศาจแดงต้องทำใจครับทั้งปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บปัญหานอกสนามมีมาไม่พักอีกทั้งฟอร์มในสนามของพวกเขาก็ดูไม่มีทีมเวิร์กเลยครับทำให้ผลงานของทีมแย่มากๆในลีกเตะไปเจ็ดนัดแพ้ไปแล้วถึงสี่เกมครับเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้แต่ทีมเยือนครับพวกเขายังเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในลีกไก่งวงยังไม่แพ้ใครในลีกเรียกได้ว่าผลงานต่างกันฟ้ากับเหวด้วยแฮนดิแคปที่แมนยูต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับผมว่ามันมากเกินไปสำหรับฟอร์มของทีมผีแดงตอนนี้มั่นใจมากว่าอยู่รองมีแต่บวกให้เต็มที่เลยนะแมนยูจะเบียดชนะครับแต่ผมคิดว่าเกมนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่เสมอกันมากที่สุดขออยู่รองกาลาตาซารายสบายใจครับผมสกอร์ที่คาดแมนยูเสมอกับกาลาหนึ่งต่อหนึ่งปิดท้ายในคู่ที่หกครับตอนตีสองในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสโต๊คซิตี้รับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน แฮนดิแคปก่อนไหล เซาแธมป์ตันบุกมาต่อเสมอ สถานการณ์ในลีกแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ครับสโต๊กซิตี้อยู่อันดับที่ สิบหก เก้า นัด พวกเขามี สิบ คะแนน ในขณะที่เซาแธมป์ตันครับอยู่อันดับ สิบ เก้า นัด เก็บไป สิบสาม คะแนน เรามาต่อที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีม สโต๊กชนะ หนึ่ง แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ในขณะที่เซาแธมป์ตันชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ และต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของสโต๊กพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของทัพนักบุญ พวกเขาแพ้ สาม ชนะ สอง และในส่วนของ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกัน สโต๊กชนะ สอง เสมอกัน สอง และเป็นเซาแธมป์ตันชนะครั้งเดียว เรามาดูความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นสโต๊กครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไป เก้า นัดมี สิบ คะแนนนะครับ นัดล่าสุดทำแสบครับบุกไปพลิกกลับมาชนะบริสตอลซิตี้ สองต่อสาม ทั้งทั้งที่โดนนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เกมนี้ครับพวกเขาจะขาดผู้เล่นตัวหลักเหมือนเดิมก็คือลูอิสเบเกอร์ ไทลิสแคมเบลกับเอนดาสตีเวนที่มีอาการบาดเจ็บ พวกเขาจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยที่มีอังแดวิดิเกาดาวซัลโวของทีมครับที่ซัดไป สี่ ประตู จะกลับมายืนเป็นตัวจริง ในขณะที่ทีมเยือนครับหลังจากที่แพ้เกมลีกมา สี่ นัดติด นัดล่าสุดเนี่ยทำเซอร์ไพรส์ครับ เอาชนะลีดไปได้ สามต่อหนึ่ง ทำให้ตอนนี้ เก้า นัดมี สิบสาม คะแนนครับรั้งอันดับ สิบ พวกเขายังมีนักเตะตัวหลักเจ็บ สอง คนครับก็คือแจ็คสตีเฟนกองหลังกับรอสจวตกองหน้าที่ซื้อตัวมาจากซันเดอร์แลนด์ เกมนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนกันครับ โดยที่มีอดัมอัมสตรองดาวซัลโวของลีกที่ เจ็ด ประตู ยืนเป็นหน้าเป้าคอยจบสกอร์ให้กับทีม ทัศนะคู่นี้ครับ ผมมองว่ามันเป็นเกมที่สูสี นัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะมาทั้งคู่ แต่ว่าทีมเยือนครับเป็นทีมที่เสียประตูง่าย พวกเขาเสียไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตู มากที่สุดของลีกเท่ากับแบล็กเบิร์นครับ และเกมนี้เนี่ยสโต๊กได้เล่นในบ้านตัวเอง ได้เปรียบจากเสียงเชียร์บวกกับความคุ้นเคยของสนาม และที่สำคัญครับ head to head สโต๊กก็เหนือกว่าทีมเยือน ผมมั่นใจว่าเกมนี้สโต๊กจะไม่พังขาบ้านครับ และมีดีพอที่จะเบียดเอาชนะนักบุญไปได้ ดังนั้นอยู่รองสโต๊กดีที่สุดสกอร์ที่คาด สโต๊กชนะเซาแธมป์ตัน สองต่อหนึ่ง และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด วี ไอ พี ยังรอพวกคุณอยู่ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี